รอดคุก ทักษิณหลุดคดีหมิ่นกษัตริย์ แต่เกมการเมืองยังไม่จบ การเมืองไทยในสัปดาห์นี้ร้อนแรงขึ้นทันตา หลังศาลอาญามีคำพิพากษายกฟ้องคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์ ของอดีตนายกรัฐมนตรี ทักษิณชินวัตร โดยคดีดังกล่าว สืบเนื่องจากการให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ถูกตีความว่าเข้าข่ายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ หลังจากยืดเยื้อมานานกว่า สิบ ปี คำตัดสินครั้งนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญที่หลายฝ่ายจับตามอง ดิฉันในฐานะผู้วิเคราะห์การเมือง ขอมองไปไกลกว่าตัวคดี เพราะแม้คุณทักษิณจะรอดคุก แต่เส้นทางทางการเมืองและมรสุมที่รออยู่ยังอีกยาวไกลค่ะ ก่อนอื่นต้องย้ำว่าคำพิพากษาครั้งนี้ไม่ได้สะท้อนเพียงประเด็นทางกฎหมาย แต่ยังมีนัยยะเชิงการเมืองอย่างชัดเจน ศาลชี้ว่าพยานหลักฐานที่โจทก์นำเสนอนั้นไม่เพียงพอ และหลายส่วนเป็นเพียงความเห็นจากผู้ที่มีอคติทางการเมือง การยกฟ้องจึงเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลตามหลักกฎหมาย แต่เมื่อคำตัดสินออกมา มันกลับสร้างเสียงสะท้อนสองด้าน ฝ่ายสนับสนุนทักษิณมองว่า นี่คือความยุติธรรมที่คืนกลับ ส่วนฝ่ายตรงข้ามกลับมองว่า นี่คือสัญลักษณ์ของความเหลื่อมล้ำที่คนทั่วไปไม่อาจได้รับเหมือนกัน ความแตกแยกทางความคิดในสังคมไทย จึงยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด ในเชิงภาพลักษณ์ การรอดคดีนี้ช่วยเสริมบารมีทางการเมืองของทักษิณในระดับหนึ่ง ฐานมวลชนที่ยังภักดี จะมองว่าเขาคือผู้นำที่ถูกกลั่นแกล้ง และการหลุดจากคดีใหญ่เช่นนี้ คือหลักฐานที่ตอกย้ำความบริสุทธิ์ ขณะเดียวกัน สิ่งที่ดิฉันต้องชี้ให้เห็นคือ การเมืองไทยไม่เคยเดินด้วยเส้นตรง ทุกชัยชนะมักซ่อนปัญหาใหม่เสมอ การรอดคุกครั้งนี้จึงไม่ใช่จุดสิ้นสุดของศึก แต่เป็นการเปิดฉากเกมใหม่ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ศึกใหม่ที่รออยู่ มีทั้งในเชิงกฎหมายและเชิงการเมือง อย่างแรกคือคดีที่เกี่ยวกับการรับโทษจำคุก หลังจากทักษิณกลับประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาถูกตัดสินจำคุก แต่ได้เข้าโรงพยาบาล รักษาตัวเป็นเวลานาน และได้รับพระราชทานอภัยโทษในที่สุด คำถามใหญ่ที่สังคมตั้งไว้คือ การอยู่ในโรงพยาบาลนั้น นับเป็นการรับโทษจริงหรือไม่ เรื่องนี้อยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลฎีกาในเดือนกันยายน หากศาลตีความว่าไม่ถือเป็นการรับโทษ อาจเกิดแรงกดดันให้มีมาตรการตามกฎหมายเพิ่มเติม ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลโดยตรงต่อเสถียรภาพทางการเมืองในปัจจุบัน อีกด้านหนึ่งคือมิติครอบครัวและเครือข่ายทางการเมือง คุณแพทองธารชินวัตร บุตรสาวที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปัจจุบัน กำลังเผชิญศึกหนักจากการถูกศาลรัฐธรรมนูญพิจารณากรณี สายสนทนากับอดีตนายกฮุนเซนของกัมพูชา คำวินิจฉัยที่จะออกมาในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ อาจชี้ชะตาทางการเมืองของทั้งตระกูล ถ้าผลออกมาเป็นลบ ไม่เพียงแต่กระทบต่อตำแหน่งของแพทองธาร แต่ยังสั่นคลอนโครงสร้างพรรคเพื่อไทย และเปิดโอกาสให้คู่แข่งทางการเมืองโจมตีอย่างหนัก หากผลออกมาเป็นบวก คือการรอดพ้นจากการถอดถอน ก็จะยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของครอบครัวชินวัตรเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม แต่แน่นอนว่า ความขัดแย้งในสังคมก็จะยิ่งบานปลายไปอีก เมื่อมองภาพรวม ดิฉันเห็นว่าการยกฟ้องทักษิณครั้งนี้ เป็นเสมือนลมหายใจใหม่ ให้ตระกูลชินวัตรในระยะสั้น แต่ในระยะยาว ความท้าทายยังรออยู่อีกมาก ทั้งแรงเสียดทานจากฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง คดีที่ยังไม่สิ้นสุด และความไม่พอใจในสังคม ที่มองว่ากลุ่มคนเหล่านี้ได้รับอภิสิทธิ์พิเศษ การเมืองไทยจึงยังคงเป็นเวทีแห่งการประลองระหว่างความชอบธรรม และความรู้สึกของประชาชน ที่เดินคู่ขนานกันมาโดยตลอด ดิฉันอยากฝากไว้ว่า ภายใต้คำว่า รอดคุก นั้นไม่ได้หมายความว่า ทักษิณหลุดพ้นจากทุกอย่าง เขายังคงเป็นศูนย์กลางความขัดแย้ง และเป็นตัวแปรสำคัญของการเมืองไทย การยกฟ้องเพียงช่วยชะลอวิกฤต แต่ไม่ได้หยุดวงจรความขัดแย้ง เมื่อเกมการเมืองยังไม่จบ เราคงต้องจับตาทุกเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ